สำหรับวันนี้มาดูกลโกงที่มิจฉาชีพมักใช้หลอกลวงลูกค้าทางการเงิน โดยล่าสุดมีกลโกงถึง 4 รูปแบบ จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างที่ต้องระวังวันนี้มาติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ โดยล่าสุดธนาคารกรุงเทพได้ประกาศเตือนภัยกลโกงมิจฉาชีพ 4 รูปแบบ หลอกให้ข้อมูลส่วนตัว ดาวน์โหลดแอป ให้กู้เงิน โอนเงิน แนะนำว่าลูกค้าอย่าหลงตกเป็นเหยื่อ หากมีข้อสงสัยให้ติดต่อธนาคารโดยด่วน ซึ่งธนาคารกรุงเทพได้แจ้งเตือนภัยการเงิน รวมกลโกงยอดฮิต ที่มิจฉาชีพชอบใช้ในการแอบอ้างตัวเป็นธนาคาร เพื่อหลอกลวงให้คนตกเป็นเหยื่อ และหลงเชื่อโอนเงินหรือยอมให้ข้อมูลส่วนตัวทำให้เกิดความเสียหายเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้กลโกงมักจะมาใน 4 รูปแบบ ได้แก่ 1. แอบอ้างโดยใช้โลโก้ธนาคารประกอบการโฆษณา เพื่อชักชวนให้กู้เงินใน Facebook โดยให้เพิ่มเพื่อนในแอปพลิเคชัน Line หรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูล ลูกค้าอย่าโอน อย่าให้ข้อมูลส่วนตัว อย่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหรือติดตั้งโปรแกรม อย่ากดลิงก์ที่ไม่น่าไว้วางใจ เนื่องจากธนาคารไม่มีนโยบายชักชวนให้กู้เงิน และสามารถสังเกต Facebook หลักของธนาคารได้ จากเครื่องหมายตึกสีฟ้า Facebook Bangkok Bank และ Line Official @Bangkok Bank เท่านั้น 2 คือ call center มักจะมีกลโกงโดยโทรศัพท์มาอ้างว่าเป็น call center ของธนาคาร ขอให้โอนเงินมาเพื่อตรวจสอบบัญชี โดยอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่หรือใช้หมายศาลปลอม โดยธนาคารไม่มีนโยบายให้ลูกค้าโอนเงินออกจากบัญชี ไม่ว่ากรณีใด ๆ ทั้งสิ้น 3 คือกลโกง SMS ส่งข้อความทาง SMS อ้างว่าได้รับเงินช่วยเหลือ หรือได้รับอนุมัติสินเชื่อพิเศษ ให้กดลิงก์เพื่อรับสิทธิ์ โดยธนาคารไม่มีนโยบายส่ง SMS เพื่อให้กดลิงก์กรอกข้อมูลส่วนตัว ดาวน์โหลด หรือติดตั้งแอปพลิเคชันใด ๆ และแบบที่ 4 คือกลโกงอีเมล ส่งข้อความทางอีเมล อ้างว่ามีการเปลี่ยนแปลงข้อมูล หรือมีเงินรอโอนเข้าบัญชี ให้กดลิงก์และกรอกข้อมูลส่วนตัวเพื่อยืนยัน โดยตรวจสอบชื่อผู้ส่งและบัญชีอีเมล มิจฉาชีพจะพยายามทำให้คล้ายแต่ไม่เหมือน หากมั่นใจว่าไม่ได้แก้ไขข้อมูล ให้รีบติดต่อธนาคาร ทั้งนี้มิจฉาชีพมักจะมาพร้อมกลโกงใหม่อยู่เสมอ หากได้รับการติดต่อที่น่าสงสัย หรือได้ทำการกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลส่วนตัวไปแล้ว โปรดติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารทันทีที่บัวหลวงโฟน โทรศัพท์ 1333 หรือ 02645 5555 ได้ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ